สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน อี พี ที่ แปดสิบห้า ประจำวันที่ สอง เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็หายไปนานนะคะ เพราะว่าแอดติดโควิด แล้วก็ยาวเลยค่ะ ด้วยความขี้เกียจ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ถือว่าวันที่สองนะคะ วันนี้ตลาดจะเปิดวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่สาม อ้อ ลืมสวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพดี มีชัยไปกว่าครึ่ง อ่า เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ ก็ขอให้ถ้าดูคลิปของหุ้นไม้แรกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินมีทองใช้ทุกๆท่าน ทั้งตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่หน้าจอของ อินเด็กซ์ต่างประเทศนะคะ อินเด็กซ์ต่างประเทศเนี่ย วันนี้วันที่สอง หลายประเทศปิดนะคะ แต่ แต่ก็ยังมีแบบว่าเปิดมา มันเขียวๆอ่อนๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้เปิดกันทั่วโลกนะ แต่ที่สังเกต แอร์สังเกตได้ว่าขึ้นเยอะเนี่ยจะเป็นทองคำนะคะ สินทรัพย์ที่ขึ้นเยอะเนี่ย ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ทองคำได้ขึ้นเป็นเทรนเลยค่ะ ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล ค่อยๆขึ้น แต่ว่ามันเป็น trend channel นะคะ เพราะว่ากราฟนี้เป็นกราฟ week เดี๋ยวดูกราฟ day กราฟ day สักเนี่ย ค่อยๆเนี่ย ถ้าเรา ถ้าคนเล่นทองนะคะ ก็ตีเส้นเทรนหลุด ถ้าลงมากรอบแนวล่างก็ซื้อ ถ้าไม่หลุดก็ขาย เออ ถ้าหลุดก็ขายไปก่อน ประมาณนี้ คือเราตีอันใหญ่ไว้ก่อนนะคะ มันก็ประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นริม เสร็จแล้วนี่ เราก็ พอเราดูภาพใหญ่มันเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็ถอยไปดูภาพสั้นนิดนึง ภาพเล็กลงมา เราจะได้เห็น กดโฮมก็ทีนี้เราตีในเดย์นะคะ อันนี้ถอยลงมา สามสิบ สามสิบ ก็จะเห็นว่าเนี่ย กรอบของการเทรดมันก็จะแคบลง แคบลง พอเราดูมาดู สามสิบ เฮ้ย โอ้โห ถ้าเดย์นี่กรอบใหญ่มาก แต่ถ้า สามสิบ นะ ประมาณนี้ โชคดีที่มันเห็นชัดนะคะ เราก็เลยตี เดี๋ยวนะ ก็ยังเป็นแนวนี้อยู่นะคะ กรอบใหญ่คือ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเราดูเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แต่ถ้ากรอบเล็กๆสั้นๆเนี่ย เทชแนลสั้นๆเนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งห้า ไม่หลุด เบรกไม่ไม่ข้ามอันนี้ก็ขาย ก็ ดูประมาณนี้สำหรับทองคำนะคะ แต่แอดดูว่าทรงมันดีนะ เหมือนมันจะขึ้นได้อีกนะคะ แต่ถ้าระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะพักตัวลงมา เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี สามสิบ นาทีตรงเนี้ย มันมันเริ่มแบบอ่อนแรงก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ มันไม่มีวอลุ่มเข้าซื้อ เอ็ม เอ ซี ดี มันก็จะอ่อนแรงเป็นธรรมดา แต่ทรงมันดูทรงมันจะขึ้นได้นะคะ สำหรับทองคำ โอเค คราวนี้เรากลับมาที่ภาพเซตของเรานะคะ ภาพเซตของเราเนี่ย ถ้าระดับ day เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี มันก็จะมาทดสอบตรงนี้ละ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มันจะเกือบจะผ่าน แต่มันยังปิดเหนือไม่ได้นะคะ ถ้ามันปิดเหนือที่ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ได้เนี่ยจะสวย แต่ถ้ามันมันปิดไม่ได้แล้ว ภาพของเซตเนี่ยมันเป็นยังไง คือภาพของเซตมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ปุ๊บ ตี เอ บี เท่ากับ C ไป D เลย แล้วก็เป้าหมายประมาณ หนึ่งหกเก้าสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือชุด เอ บี เท่ากับ C ไป D เราก็มองว่า เออ ถ้ามันคือเปิดขึ้นมาได้แล้วมันไม่ผ่าน หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ขาย ขายก่อน ถ้ามีกำไรตัวไหนก็ขายก่อน ถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากัน ถ้าแบบ หรือไม่ก็ต้องทำแผน เหมือนว่าถ้ามันไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ต้องทำแผน short against port แต่ถ้ามันผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย ก็มันต้องมีตัวตัวทั้งตัวโฮแล้วก็ตัวนี้นะคะ โฮได้โฮ แต่ถ้ามันไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วมันถอยถอยถอยซึมซึมเป็น หกสิบ นาที เป็นแท่งแดงๆเนี่ย ก็ต้องขายก่อนนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาในแนวแนวต้านกรอบบนละ เนื่องจากว่า ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ก็ก็คือที่มันขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าข่าวว่าจีนเปิดประเทศแล้วมันก็ไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อ ซื้อจนมาถึงประมาณเนี้ย ซื้อซื้อจนมาแบบติดติดหลายๆวันติดแล้วมันเป็นแบบทำกองทุนก็ซื้อทำปิด เอ็น เอ วี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งซื้อมากกว่าเงี้ย ฝรั่งจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอเค ค่อยว่ากัน แต่ถ้ามันไม่ทะลุมีอะไรก็ขายทิ้งไปก่อน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะตกลงมา ถ้ามันตกลงมาก็ ถ้ามันดีดขึ้นไปแล้วมันตกลงมาเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นแนวแรก ก็ประมาณ ห้าสิบ จุดนะคะ ถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย คัดไปก่อนเลย เดี๋ยวลงมาแบบ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย อันนี้สำหรับภาพเซตนะคะ ตัว หุ้นที่เราจะดูวันนี้ก็คือตัวเดิมๆของเราเลยที่เราชอบก็คือมีตัวนี้ค่ะ เค ซี ซี เค ซี ซี ปิดดีนะคะ วันสุดท้าย ก็อยู่ในแนวที่เราเคย แนวเดิมๆเลยนะ เราเคยเชียร์ตั้งแต่แท่งนี้นะคะ ขึ้นไปตรงนี้ อันนี้ก็ เราก็ยังมองว่ามันน่าจะประมาณนี้นะแนวที่เรา ประมาณ ก็คือต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด บาท สำหรับ เค ซี ซี ช่วงนี้ กรอบการเล่นตอนนี้ก็คือ เจ็ด บาท ถ้าหลุด เจ็ด บาทก็มารับแถวนี้ แถวนี้ประมาณ หกบาทเจ็ดสิบห้า หกจุดเจ็ดห้า เจ็ด บาท เป็นแนวรับ แนวต้าน แปด บาท อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ Night Club Capital Asset ก็ เค ซี ซี บริหารก็บริหารพวกไนท์คงไนท์คลับ แล้วก็ซื้อหนี้มาบริหาร แต่ว่าช่วงนี้เงียบๆไปเพราะว่า งบไตรมาสสามเขา ที่กะว่าจะดีแล้วมันไม่ดีมันก็ร่วงลงมา แต่ว่ามันลงมาสร้างฐานตรงเนี้ย แล้วมันไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่คือถ้าเราเข้าไปแล้ว stop loss จริงๆก็คือหลุดแนวเนี้ยค่ะ แนวรับเป็นต้าน แนวต้านเป็นรับ แต่หลุดโลนี่ต้องคัดทิ้งไง เผื่อมันลงมาแถวๆหกบาทอีกแล้วค่อยรับใหม่ เพราะแนวรับมันแบบประมาณห้าบาทนิดๆหกบาทเนี่ยมันไม่หลุด ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะสตรองนะคะ ลง ลงก็ไม่เยอะ ขึ้นไปก็ทดสอบ สิบสอง บาท แล้วก็ร่วง เราก็ยังมีอัพไซด์เยอะสำหรับ เค ซี ซี ตัวต่อมาที่เราจะดูนะคะ เราจะเล่นคือ ตอนนี้ต้องหาหุ้นใหม่ๆ หุ้น หุ้นเก่าๆเขาไม่ค่อยเล่นอ่ะ เขาจะเข้ามาตัวที่แบบหุ้นเข้าใหม่ๆ แล้วก็ มีอันนี้นิดนึง จริงๆแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือคู่กันแบบ plus plus เนี่ยเล่นดีกว่าเยอะเลย plus นี่ขายมะพร้าวอะค่ะ นะมะพร้าวน้ำมะพร้าว แต่ว่าที่มันลงเพราะว่า ส่วนหนึ่งเพราะว่าเงินบาทมันกลับมาแข็งค่า มันทำส่งออกด้วย อันนี้ เราก็มองว่าแถวแถวเนี้ยน่ารับนะ ถ้าหลุดลงมาแถวแถวถ้ามันมีแบบมีย่อไปไม่ไหวเนี่ย เจ็ดบาทแปดสิบห้าเนี่ย เป็นแนวรับมันนะคะ แนวต้านก็มองแปดบาทห้าสิบนะคะช่วงนี้ ทะลุแปดบาทห้าสิบได้อะก็เก้าบาทนะคะเป็นแนวต้าน เพราะว่าเรามาเข้าตรงเนี้ยสเต็ปมัน สั้น คือมันมันมัน มันกองกองกันอยู่ตรงเนี้ยมันน่าจะมาต้านที่เก้าบาทนะ สำหรับตัวพลัสแต่ถ้าเบรกเก้าบาทได้ก็สิบบาท ก็ค่อยตามไป ตัวนี้ไม่มีข่าวแต่ก็มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยอืมก็มีโอกาสได้เป็นแบบอาจจะค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป เป็นไปได้ค่ะสำหรับ plus ตัวต่อมาที่เราจะดูนะคะ ก็จะเป็นตอนเนี้ย รู้สึกเดือนมกรานี้เราต้องมาโฟกัสที่ตัว ทำการบ้านรอไว้ก่อน JKN JKN เนี่ยเขาน่าจะต้นเดือนมกราเดี๋ยว มันน่าจะมีข่าวพวกนางงนางงามอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีหลังจากไปซื้อเสร็จมันน่าจะเริ่มมีอีเวนต์ละต้นปีมาเนี่ย แล้วหุ้นมันก็ดีดมาระยะระดับหนึ่งแล้วก็ออกข้างมาสี่ สี่ห้าวันละสัปดาห์นี้ไม่หลุดสี่บาทเนี่ย เราถอยกราฟไปดูสามสิบนาที ก็หมายความว่ามันเป็นทรงมันเป็น ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็น A B เท่ากับ C B D อ่ะเราก็ตีเลย A B ก็คือ A B เท่ากับ C B D เรามองว่าเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปแถวๆเนี้ยค่ะ A B เท่ากับ C ไป D D ก็คือแถวร้อยอ่ะก็ กรอบการเทรดของหุ้นตัวนี้ก็ประมาณสักห้าสิบตังค์ สำหรับ JKN นะคะ แนวรับสี่บาทหลุดสี่บาทคัดเดี๋ยวมารอแถวแถวสามบาทแปดสิบห้าอีกรอบนะคะ แล้วรอจังหวะ อันนี้ เอ บี เท่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามันหลุดสี่บาทเนี่ย ไม่ เอ บี เท่ากับ ซี ไปดีแล้วค่ะ ต้องลงมารอ รอข้างล่างแล้ว ดูว่าจะหลุดไหม ไม่หลุดก็ค่อยรับไป แล้วก็รอมันดีดกลับขึ้นมาเล่นในกรอบ สิบห้า สตางค์เท่านั้น แต่ถ้ามันเบรก สี่บาทสิบสอง ได้เนี่ย เราก็มีลุ้นนะคะ สี่บาทห้าสิบ เป็นแนวต้านบวกลบ แนวที่มันจะเป็น สี่บาทสี่สิบสอง เป็นแนวที่เราวัดได้เป้า สำหรับ JKN แล้วตัวต่อมาที่ ตัวต่อมา อันเนี้ยก็ยังเป็นตัวเดิมๆที่เคยเชียร์ค่ะ B แอดมีความรู้สึกว่าถ้ามันแถวๆนี้ก็ยังน่าเก็บนะ พอจีนมันเปิดประเทศมันมีกิจกรรมเยอะ เงินมันน่าจะโฟลว์ คือคนจีนก็ต้องมีเงินเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นเนี่ย ออนไลน์มันก็ซื้ออยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะคนจีน เพราะว่าอาลีบาบามันขายทั่วเอเชียนะคะ มันก็มี ก็เลยมองว่า ไอเนี่ย ถ้าถอยกรอบยืนเนี่ย ยัง แอดก็ยังมองว่าถ้ามันเบรกได้นะ ก็ยังมอง สี่บาท ห้าบาทนะคะ แนวต้านมันเนี่ยประมาณ ถ้าเป็นอาลีบาบาตัวที่เนี่ย ถ้ามันขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ตอนนี้อาลีบาบาฮ่องกงเนี่ยมันอยู่ประมาณ แปดสิบหก เหรียญ ถ้ามันขึ้นไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ประมาณ ห้า บาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นลงทุนยาว ย่อเก็บ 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 ดีดก็ขาย ดีดขึ้นไปก็ขาย ก็ดูดูแนว ถ้าประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ย แอดว่าแถวแถวเนี่ย บวกลบร้อยเหรียญ มันน่าจะอยู่ สี่บาทเจ็ดสิบ นะ แถวแถวนี้น่าจะได้แบบ เพราะว่ากองกองกัน สี่บาทเจ็ดสิบ ถึง ห้าบาทเนี่ย เป็นแนวต้านของเขา อันนี้แอดให้แบบ ถ้าคนชอบเล่นรอบแบบสบายใจนะคะ ลงมาลึกๆเก็บเด้งขึ้นไปขาย สำหรับอาลีบาบา โอเค แอดก็ทำการบ้านมาประมาณนี้นะคะ เอาที่ตัวที่ชอบจริงๆนะ ถ้าตัวไหนไม่ค่อย จริงๆอีกตัวหนึ่งก็มีนะ อีกตัวตัวสุดท้าย แต่ว่ามันขึ้นไปเยอะแล้วอะตัว พี อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ ทำธุรกิจอะไร พี อาร์ ไอ เพิ่งเข้ามาได้ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนนิดๆ มีแนวต้านที่ ยี่สิบห้า บาท มันยังไม่ทะลุอะ พี อาร์ ไอ ทำเป็นลูกของโอลิ โอลิ แต่แอดดูแล้วเนี่ย ทำยาแม่บ้านแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นตัวไฮไลท์ของเขาก็คือทำ เขาเรียกว่าไง บริษัทจัดแบบเป็นในหน้าอสังหาระดับพรีเมียมเนี่ย เขาก็จะระดับแบบประมาณตารางเมตรละแสนขึ้นไป ซึ่งบริษัทเนี้ยมัน จัดการแบบให้สมมติว่าเรามีห้องใหญ่ๆเงี้ยก็ให้บริษัทนี้จัดการแบบหาคนมาเช่าหาอะไรเงี้ยคือเล่นกับคนรวยอ่ะมันโอเคอยู่แล้วล่ะ คือธุรกิจอ่ะคนมีตังเขาก็พร้อมจะจ่ายว่างั้นตัวนี้น่าสนใจแต่ว่ามันกรอบการเทรดมันอยู่ประมาณมาติดต้านที่ยี่สิบห้าบาทมันตึงไปละเราเราต้องรอรอเก็บตอนมันแบบถ้าเขาพักลงมาขายย่อโอเคแต่ถ้า break high ต้องซื้อยืนยี่สิบห้าบาทปิดเหนือยี่สิบห้าบาทได้เนี่ยซื้อแบบว่าเสี่ยงซื้อเพื่อที่จะขึ้นต่อละมันจะเป็น all time high ละอันเนี้ยสำหรับ พี อาร์ ไอ ก็ประมาณนี้สรุปง่ายๆนะคะสี่ตัวที่เราเชียร์ในวันนี้เนี่ยสี่ห้าตัวก็ตัวแรก เค ซี ซี ตัวที่สองก็เป็น Plus ตัวที่สามเป็น JKN เพราะว่า JKN นี่ได้เป็นทรงกราฟที่ชอบเป็นอย่างนี้อันนี้ เค ซี ซี เป็นอย่างนี้รอขึ้น Plus ก็ขึ้นมาตืดตืดตืดขึ้นมาเบรกตรงนี้ละทรงนี้สามท่าท่าไม่ยากแต่เราก็ต้องตามตามไปดูตามตามกันไปก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะรวยๆทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะถ้าท่านจะช่วยแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มก็ขอบคุณมากเลยค่ะทำมาเกือบสองปีแล้วค่ะยังยอดกด sub ยังไม่ถึงพันเลยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ